เหมือนว่าตอนนี้ทางเอ็มบัปเป้แล้วก็กรีซมันน์ครับได้คุยเรื่องประเด็นกัปตันทีมกันแล้วนะครับเหมือนว่ามีการเปิดใจคุยกันเรียบร้อยนะอันนี้เป็นสื่ออย่างเลเกฟครับบอกว่าคีเลียนเอ็มบัปเป้ได้มีการพูดคุยกับอองตวนกรีซมันน์ครับกรณีกัปตันทีมคนใหม่ซึ่งเอ็มบัปเป้ครับได้รับไม้ต่อจากอูโกโยเรสคือทางกุนซืออย่างดิดิเยเดชองครับเตรียมมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้กับเอ็มบัปเป้หลังจากที่อูโกโยเรสครับประกาศอำลาทีมชาติในช่วงจบฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ในช่วงที่ผ่านมานะครับ เรื่องนี้มันถูกนำไปโยงว่ากรีซมันน์แสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากที่โดนมองข้ามและกลายเป็นรุ่นน้องวัย 24 ปีอย่างเอ็มบัปเป้ที่ได้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสคนใหม่ครับแล้วก็อองตวนกรีซมันน์เป็นแค่รองกัปตันทีม แล้วสื่ออย่างไลเกฟครับบอกเมื่อคืนบอกว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยมีการพูดคุยกับกรีซมันน์ในเรื่องนี้แล้วคือต้องบอกเลยว่าทั้งสองคนถือว่าเป็นแกนหลักในแนวรุกของฝรั่งเศสครับมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเสมอมาและสื่อฝรั่งเศสกลับโยงให้ทั้งคู่เนี่ยบาดหมางกันเรื่องการรับช่วงต่อในตำแหน่งกัปตันทีมก่อนเกมยูโร 2024 รอบคัดเลือกที่จะรับมือกับเนเธอร์แลนด์ในวันศุกร์นี้ครับ ต่างจากกุนซืออย่างดิดิเยเดชองครับที่ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นปัญหาและการตัดสินใจมาจากการหารือของทุกคนในทีมซึ่งมันจะไม่ส่งผลลบในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับแล้วสื่ออย่างเรเกฟก็บอกต่อนะว่ากรีซมันน์ในวัย 32 ปีได้มีการพูดคุยกับเอ็มบัปเป้แล้วนะครับโดยทั้งคู่เนี่ยไม่ได้มีปัญหาในส่วนนี้และพร้อมทำงานร่วมกันต่อไปตามเดิมนั่นแหละครับก็น่าจะคุยกันเรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องของกัปตันทีมคนใหม่ของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับสำหรับกรีซมันน์แล้วก็เอ็มบัปเป้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย